สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมรักมหคณะ เป็นนจพ.ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการบ้านศรีวรรณาลัยจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้พาลงเยี่ยมโครงการร้านเสริมสวยหนูกล้วย นางสาวกุลสตรี ดวงแก้ว พิการทางการได้ยินและก็สื่อสาร ได้รับเงินสนับสนุนโครงการอาชีพมาเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่คะ
ปูไปเพื่ออาจจะ
60,000
450 บาท ใช่
60,450 บาทงวดแรกเนาะงวดที่หนึ่ง
ใช่ค่ะงวดแรก
กับอ่ะ
ค่ะทำอะไรบ้าง
กล้วยทำอะไรบ้าง
กับอัตตุ
ทำกระจกทำห้องกระจกค่ะ
ตางอ๋อ
ใช่
ค่ะ
เป็นห้องกระจกแล้วก็ปรับปรุงเรื่องทาสีค่ะ
อ๋อค่ะ
ทาสีแล้วก็จะเป็นตัวซื้อของและอุปกรณ์เข้าร้านเพิ่มเติมค่ะ
อ๋อ ร้านแรกเราจะไม่มีอะไรเนาะจะเป็นพัดลมธรรมดาเนาะ
ใช่ค่ะพัดลมแล้วก็เป็นห้องโล่ง
ค่ะเป็นห้องโล่งปรับปรุงร้านแล้วก็ซื้อวัสดุอุปกรณ์ ในการเสริมสวย
ใช่
งวดที่สองได้รับเงินโอนเท่าไหร่คะ
แล้วก็ปูไป
60,000งวดที่สองมีซื้ออะไรบ้างคะ
ครั้งที่สองซื้ออะไร
เดี๋ยว
อยู่นี่
อะไร ตัดจื
อ๋อ
อปูอะไร
ซื้อของ
อ๋อแล้วก็เตียงสัก
ใช่ค่ะแล้วก็เตรียมสารแล้วก็จะมี
กับแอร์
โอ้กะ
แอร์
พวกผลิตภัณฑ์ที่ใช้เนี่ยก็คือว่าที่สองเนาะตามที่ข้างหลังนี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ จากการที่เราได้รับโอกาสได้โครงการอาชีพตรงนี้มาสร้างความภาคภูมิใจอะไรยังไงกับเรา
ดีใจ พูดดีใจดีใจลูกค้าบอกว่าอย่าง ดีใจ
ดีใจ ได้ร้านดี
ร้านสวย
ร้านสวยด้วย เย็นด้วยไม่ร้อนแล้ว
ใช่ค่ะ ช่วงหน้าร้อนถ้าลูกค้ามาลูกค้าก็จะเหงื่อเต็มตัว
อ๋อ กว่าจะเสร็จ
ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทก็เป็นการดีมากเลยค่ะลูกค้าที่มาก็ตอบรับดีบอกว่าร้านปรับปรุงใหม่ร้านสวยขึ้นน่าเข้า
อ่า โอ้
น่ามาใช้บริการ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็จะกลายเป็นลูกค้าประจำเรียบร้อยเลยคือหนึ่งวันนี้ลูกค้าจะเข้ามาประมาณ10
อ๋อ
คนเฉลี่ยตั้งแต่ตอนเช้าจนถึง3
อื ม
ทุ่ม
โอ
ก็คือเพิ่นจะอำนวยลูกค้าด้วยคือลูกค้าบางท่านอาจจะมาตอนดึกทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่นก็จะยังให้บริการลูกค้าอยู่
้ โอ้ เห็นว่ามีการจองคิว
ใช่ค่ะจองคิว
ผ่าน ผ่านไลน์
ออนไลน์จองคิวออนไลน์ก็จะมีจองคิวผ่านไลน์แล้วก็ Facebook ด้วยค่ะแต่ก่อนถ้าสมมุติว่าเป็นช่วงหน้าร้อนช่วงกลางวันอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะไม่ค่อยเข้าเพราะว่าด้วยความร้อน
โอ้ โอ้ ค่ะ ค่ะ อื ม
อากาศมันร้อนลูกค้าก็จะ
ค่ะ
รอมาตอนค่ำแต่อันนี้คือลูกค้าสามารถมาได้ตลอดเพราะว่าเราเปิดแอร์ไว้รอลูกค้าใช่ค่ะ
ค่ะ โอ้ แล้วคุณภาพชีวิตดีขึ้นไหมคะ
กล้วยทำร้านใหม่ดีไหม
ดี
ดีชอบไหม
โต
เงินหนึ่งวันเพิ่มไหม ทำงาน
เป็น
เสริมสวยเปิดร้านหนึ่งวันเงินอีกเพิ่มไหม
นะเป็น
พันผ่านมาเท่าไหร่
เออ
แปดแปดเจ็ด
อ่า
แปดแปดแปด
ไม่ใช่รวมหนึ่งวัน
วาง
อ่า
วางก่อน
อืม
แปดอาแปดเจ็ด
เมื่อวานเพิ่นเปิดร้าน
1,500
เงินที่เพิ่นทำได้นะก็1,580 บาท
โอ้
แม่
ใช่ค่ะ
วันละพันกว่าบาท
ใช่ค่ะ
วันละพันสองพัน
ถ้าสมมติว่าช่วงที่ยังไม่ได้ปรับปรุงร้านก็จะอยู่ที่ประมาณ500 ถึง 800 บาท
โอ้ก็เพิ่มขึ้นครึ่งครึ่งเนาะ
อัน ใช่ค่ะเพิ่มขึ้น
นะ
อ่าอ่า
มาเท่าตัว
เราได้ร้านดีๆอย่างนี้มีโครงการที่จะต่อยอดแบบไหนยังไงไหมคะกับร้านเสริมสวยเราจะต่อยอดอะไรได้บ้าง
ตอนนี้กำลังคิดว่าอยากให้คุณไปเรียนเพิ่มเติม
ค่ะ
อาจจะเป็นการเสริมสวยทางการแต่งหน้าการแต่งหน้าเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ง
แล้วก็จะเป็นการดัดผม
งาน อ๋อ
ฝึกอาชีพเพิ่มค่ะช่วงนึงเพิ่นเคยไปเรียนแต่งหน้าแล้วทีนี้คือด้วยความที่แบบว่าเรียนอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าต้องลงกับลูกค้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ
ก็จะเป็นการค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆใช่ค่ะยังไม่มั่นใจ
ยังไม่มั่นใจ อันนี้ก็ถ้าเป็นเราได้ครบวงจรจริงๆมันก็จะดีเนาะก็จะเพิ
ใช่ค่ะจะเป็นการต่อยอดเพิ่มรายได้
่มรายได้ให้ได้ คือก็อยากจะนะคะในนามของศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการบ้านศรีวรรณาลัยจังหวัดอุบลราชธานีก็ขอขอบพระคุณทาง สถานประกอบการนะคะบริษัทรักษาความปลอดภัยโปรเกรสจำกัดมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมสมาคมสร้างเสริมโอกาสและอาชีพคนพิการไทยเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ให้โอกาสกับ คนพิการที่มีอาชีพที่มีทักษะอาชีพได้มีอาชีพที่ยั่งยืนแล้วก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยเนาะ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ ทางบริษัทเป็นอย่างยิ่งนะคะขอบพระคุณค่ะ
โอ้อา
ค่ะ